มาเริ่มที่หัวข้อง่ายๆกันเลยเนาะการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไตรยางศ์ก็แปลว่าไตรเนี่ยแปลว่า3เพราะฉะนั้นวิธีการทำมี3ขั้นตอนนะคะ เขาบอกว่าการคำนวณเรื่องบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบแต่ใช้การเปรียบเทียบปริมาณส่วนหนึ่งก่อนตัวอย่างเช่นผลไม้ชนิดหนึ่งขาย8ผลราคา5บาท แล้วถ้าซื้อผลไม้นี้160ผลจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เมื่อกี้เราบอกว่าไตรคือ3ถูกไหมก็จะมีวิธีการทำ3ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือ <laughs> ลอกโจทย์มาก่อนนะคะเขาบอกว่าผลไม้ชนิดหนึ่งเนี่ย8ผลราคา5บาทบรรทัดแรกก็เขียนมาเลยผลไม้8ผลราคา5บาทต่อมาขั้นตอนที่2นะคะก็คือเทียบก่อนว่าถ้าเราซื้อผลเดียวล่ะจะราคาเท่าไหร่ก็คือผลไม้1ผลก็ต้องราคาเศษ5ส่วน8ก็คือ8ผลราคา5บาทถ้าอยากรู้ว่าผลเดียวมีค่าเท่าไหร่ก็เอา8เนี่ยไปหาร5แล้วก็หาออกมาเรื่อยๆนะคะขั้นตอนที่3ก็คือ จริงๆตัวเนี้ยเรายังไม่ต้องหารก็ได้คิดออกมาเป็นเศษส่วนง่ายสุดเพราะว่าเขาไม่ได้ถามราคา1ผลอยู่แล้วนี่เขาถามว่าถ้าซื้อผลไม้ทั้งหมด160ผลจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าผลไม้1ผลเนี่ยราคาเศษ5ส่วน8นั่นหมายความว่าถ้าจะซื้อทั้งหมด160ผลนะคะก็เอา160เนี่ยไปคูณกับเศษ5ส่วน8เลยตัดเลขออกมาปุ๊บปั๊บสุดท้ายแล้วนะคะคำตอบก็จะมีค่าเป็น100บาทนั่นหมายความว่า8ผล5บาทถ้า160ผลก็100บาทนะคะอันนี้เป็นวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือทำครบ3ขั้นตอนเลยตามชื่อหัวข้อนะคะ อย่างโจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่าเป็นโจทย์ที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติอย่างเวลาไปซื้อของอะไรแบบนี้แต่พอมาดูโจทย์ข้อนี้ข้อนี้จะเป็นปัญหาสำหรับหลายคนเลยโจทย์เขาบอกว่าดำและแดงก็คือมีคน2คนแล้วนะดำและแดงทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จภายในเวลา8วัน ถ้าดำทำคนเดียวจะเสร็จในเวลา15วัน โจทย์ก็เลยถามว่าแล้วถ้าแดงทำคนเดียวล่ะจะเสร็จในกี่วัน วิธีทำเลยบัญญัติไตรยางศ์มีอยู่3ขั้นตอนถูกไหมขั้นตอนแรกเขียนมาก่อน เขาบอกว่าดำกับแดงเนี่ยก็คือมีคน2คนถ้าทำงานด้วยกันเนี่ย จะเสร็จในเวลา8วันนั่นหมายความว่า ใน8วันทำงาน2คนจะทำงานเสร็จแน่ๆ1ชิ้นก็คือใน8วันเนี่ยเทียบเป็น1ชิ้นไปเลย แล้วถ้า1วัน2คนล่ะ เราก็มาเทียบก่อนคือทำไงก็ได้ต้องหา1หน่วยไว้ก่อนอย่างข้อเมื่อกี้8ผล5บาทใช่ป่ะเราก็หาซิว่าแล้วถ้าผลเดียวคือเท่าไหร่อันนี้ก็เหมือนกันถ้า8วัน2คนงานเสร็จหมดเลยนะแล้วถ้าวันเดียว2คนน่ะจะได้เท่าไหร่ก็คือเศษ1ส่วน 8 1 วันได้1ส่วน8ชิ้น ถ้า 8 วันก็เนี่ยคูณไปก็กลับไปเป็น 1 แบบข้างบนเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้รู้ละ2คน 1 วันจะได้แค่เศษ1ส่วน8คราวนี้สิ่งที่โจทย์บอกมาเพิ่มในข้อนี้ก็คือประโยคนี้เลย ดำทำเสร็จคนเดียวในเวลา 15 วัน เพราะฉะนั้นใน 15 วันเนี่ย ดำเสร็จแน่ๆละ1คน ต่อให้ไม่มีแดงมาช่วยดำก็ทำได้ แต่ใช้เวลา 15 วัน เราก็ต้องมาเทียบอีกเหมือนเดิมว่าแล้วถ้าวันเดียวล่ะ ดำก็จะได้เศษ1ส่วน15เอาใหม่นะ ถ้า2คน 1 วัน จะได้งานเศษ1ส่วน8ส่วน แล้วถ้าดำคนเดียวจะได้เศษ1ส่วน15ส่วน นั่นหมายความว่า รวมกันได้1ส่วน8แต่ดำเนี่ยเอาไปละ ทำเสร็จคนเดียวแน่ๆเศษ1ส่วน15เราก็เอามันมาลบกัน เพราะฉะนั้นพอลบกันปุ๊บ7ส่วน120เนี่ยก็คือเป็นงานของแดงคนเดียว นั่นหมายความว่า ในเวลา1วัน แดงจะทำงานคนเดียวเนี่ยได้7ส่วนจากทั้งหมด120ส่วน เพราะฉะนั้นถ้าแดงทำงานคนเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด17เศษ1ส่วน7นะคะ อันนี้ตัวเลขมันจะสับสนนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูโจทย์พร้อมๆกันเลยเนาะ เป็นการเทียบอัตราส่วนแบบง่ายๆนะคะ ข้อ1นะคะ เขาบอกว่าทำขนมโดยใช้น้ำตาล แป้ง น้ำ มี3อย่างผสมกัน รวมกันออกมาปุ๊บผสมเสร็จแล้วได้ทั้งหมด13ถ้วย ต่อมาเขาบอกว่าไอ้13ถ้วยเนี้ยมีน้ำ3ถ้วย มีน้ำตาล1ถ้วย เขาเลยถามว่าแล้วถ้าผสมกันระหว่างน้ำกับน้ำตาล20ถ้วยเนี่ย จะต้องใช้แป้งกี่ถ้วย มาดูวิธีการคิดข้อนี้นะคะ ยังไม่ยากนะ <coughs> น้ำ บวกน้ำตาล ตามที่โจทย์บอกเลยเนาะ ก็คือ4ถ้วยถูกไหม มีน้ำ3น้ำตาล1 4ถ้วย แสดงว่าไอ้จาก13ถ้วยเนี่ย น้ำกับน้ำตาลเอาไปละ4ถ้วย นั่นหมายความว่าจะได้แป้ง9ถ้วยนะคะ ก็คือ4บวก9เป็น13ได้ตามที่โจทย์บอกละ เพราะฉะนั้นเรามาเทียบ1ถ้วยก่อนเนาะ น้ำกับน้ำตาล1ถ้วย นั่นหมายความว่าจะได้แป้ง เศษ9ส่วน4ถ้วย อันนี้คือทำตามลำดับขั้นตอนบัญญัติไตรยางศ์เลยนะ เอาทั้งหมดมาคิดก่อน เอามาเขียนก่อน สิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนบรรทัดแรก บรรทัดที่2ก็คือเทียบจาก1ส่วน แต่โจทย์ถามว่าถ้าใช้น้ำร่วมกับน้ำตาลก็คือประโยคนี้ ถ้าใช้น้ำรวมกับน้ำตาลคือเอามาผสมกัน20ถ้วยเนี่ย จะต้องใช้แป้งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะคะ ดังนั้น น้ำบวก น้ำตาล20ถ้วย จะได้แป้ง เศษ9/4คูณ20คูณไปเลยให้เรียบร้อยนะคะ อันไหนตัดได้ตัดไปเลย 4 1 4 4 5 20 9 5 เป็น 45 ก่อนตอบนะคะ เช็คก่อนว่าโจทย์ถามอะไร บางคนคือ คิดได้ปุ๊บตอบเลย คือยังไม่ทวนคำถามลืม ก็เลยบางทีโจทย์อะไม่ได้ถามสิ่งที่เราหา แต่ไปถามอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนตอบต้องทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อนี้เขาถามว่าจะต้องใช้แป้งเท่าไหร่ บังเอิญว่าตอบได้พอดีเลย ใช้แป้งทั้งหมด 45 ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบข้อคอควายได้เลยนะคะ เทียบทีละส่วนไปก่อน ถ้าทำแม่นๆแล้วเนี่ย ไอ้ตรง1ถ้วยอะไม่จำเป็นต้องเทียบก็ได้ ข้อ2นะคะ เขาบอกว่าคน3คน อุ๊ย จานพิมพ์ผิด <laughs> มันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ลืมดู ลืมเช็คอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าคน3คนกินอาหาร7จาน ถ้าทุกคนกินอาหารเท่ากัน คน15คนจะกินอาหารได้กี่จาน บัญญัติไตรยางศ์นะ ทำ3ขั้นตอน ก็คือคน3คน กิน7จาน เขาบอกว่าแต่ละคนกินเท่ากันถูกไหม keyword คือตรงนี้ ทุกคนกินอาหารเท่ากัน นั่นหมายความว่าถ้าคน1คน แต่ละคนจะกินได้ไม่เต็มจานหรอก ไม่ใช่สิ แต่ละคนจะกินเกิน1จาน แต่แบบว่ามันไม่พอดีอ่ะ จะคนละ2จานก็ไม่ใช่ เพราะ3 2เป็น6 จะคนละ3จานก็ไม่ใช่ เพราะ3 3เป็น9 1คนนะคะ จะกินได้แค่เศษ7/3จาน ก็คือ2จานกว่าๆ แต่เขาไม่ได้ถามว่าคน1คนกินได้เท่าไหร่ เขาถามว่าคนทั้งหมด15คน เพราะฉะนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์บรรทัดสุดท้ายนะคะ นำเศษ7/3คูณ15ได้เลย อันไหนตัดได้ตัดไปเลยนะคะ7คูณ5ได้35จาน นั่นหมายความว่า15คนจะกินอาหารได้ทั้งหมด35จานนะคะ ก็ตอบข้อขอไข่ได้เลย รู้สึกง่ายขึ้นไหมพอเทียบทีละบรรทัด ข้อ3นะคะ มาเจอและเรื่องโจทย์คนทำงานเสร็จกี่วัน มีเด็กมีผู้ใหญ่กี่คนเสร็จในเวลากี่ชั่วโมงได้กี่ชิ้น อันนี้มันจะไม่เหมือนกับโจทย์2ข้อที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราทำงานคนเดียว มันจะใช้เวลานานถูกไหม แต่ถ้ามีคนมาช่วยเพิ่มขึ้น งานมันก็จะเสร็จเร็วขึ้น ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการกินอาหารแบบเมื่อกี้นะคะ อย่างข้อ3เนี่ยเขาบอกว่าชาย4คนทำงานเสร็จในเวลา7วัน แล้วชาย16คนทำงาน8เท่าของงานเดิม 8เท่าของงานเดิมนี่แปลว่าทำงานเยอะขึ้นนะ ถามว่าจะเสร็จในเวลากี่วัน บัญญัติไตรยางศ์ก็คือมี3ขั้นตอนเนาะที่บัญญัติไตรยางศ์บรรทัดแรกนะคะก็คือ ชาย4คน ใช้เวลา 7 วัน อันนี้คือช่วยกันนะ ก็เลยเสร็จเร็วขึ้นใช้เวลา 7 วัน ไตรยางศ์ก็คือบรรทัดที่ 2 เทียบ 1 คนสิ ถ้าชาย 1 คนบางคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ใช้เวลาเสร็จ7/4แน่เลย ไม่ใช่นะคะ มันจะใช้เวลาน้อยลงกว่าเดิมไม่ได้สิ เพราะว่าเราทำงานคนเดียวต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้น อันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับ2ข้อที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า4คนช่วยกันเสร็จ7วันใช่ไหม คนเดียวใช้ไปเลย28วัน ก็คือมันต้องใช้เวลานานขึ้นถ้าเราทำคนเดียว คราวนี้โจทย์ก็บอกว่าชาย16คนทำงาน8เท่าของงานเดิม เพราะฉะนั้นหาเลย ชาย16คน คือเนื่องจากว่าข้อนี้มันจะมีส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาตรงประโยคนี้ที่เขาบอกว่าทำงาน8เท่าของงานเดิม คือ1คนน่ะใช้เวลา28วันถูกปะ16คนเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทั้งหมด4คูณเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเขียนใช้เวลา 4คูณ7ส่วน16วัน จริงๆตัดได้นะ ก็คือ4 1 4 4 4 16 อันนี้เราก็ตอบมาเป็นเศษ7ส่วน4เลยก็ได้ เศษ7ส่วน4วัน เพราะอะไรทำไมถึงหาร เพราะว่า16คนมีคนเพิ่มขึ้นใช่ปะระยะเวลาวันต้องน้อยลง ต้องเอาไปหารนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าถ้าทำงาน8เท่าของเวลาเดิม ของงานเดิม เพราะฉะนั้น16คนเนี่ยใช้เวลาเศษ7ส่วน4วันใช่ปะทำงาน8เท่าของงานเดิมก็คูณ8เข้าไป ตัดได้ตัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ14วัน ถ้ามีชาย16คนทำงาน8เท่า ตอบช้อยข้อขอไข่นะคะข้อ4นะคะ เขาบอกว่าคน7คนทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จในเวลา48วัน แล้วถ้ามี4คนล่ะ จะทำงานเสร็จชิ้นเดียวกันในเวลากี่วัน ถ้าจำไว้เลยนะ 7คนเสร็จ48วันใช่ปะ ถ้ามี4คนเวลาจะต้องเพิ่มขึ้น ที่แน่ๆตัดช้อยกอไก่ทิ้งไปได้เลย มันจะใช้เวลาน้อยลงกว่าเดิม ไม่ได้ เพราะคนมันน้อยลงใช่ปะ เวลาต้องเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าถ้ากอไก่ตัดทิ้ง ขอไข่ก็ต้องตัดทิ้ง ข้อนี้เทียบไม่ยากนะคะ ไม่เหมือนข้อเมื่อกี้เพราะฉะนั้นข้อนี้7คนใช้48วันใช่ปะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนเดียว อย่าลืมนะ อันนี้เอามาหารไม่ได้นะ เรื่องการทำงานยิ่งคนน้อยยิ่งต้องใช้เวลามากขึ้นถูกปะ ก็ต้องเป็น48คูณ7วัน เพราะฉะนั้นโจทย์ให้มาว่าแล้วถ้า4คนล่ะ จะใช้เวลาเท่าไหร่ มีคนเข้ามาเพิ่มแล้วนะ จาก1คนที่ใช้เวลา48คูณ7พอมีคนเข้ามาเพิ่มปุ๊บเวลาจำนวนวันจะต้องน้อยลงถูกปะ เพราะฉะนั้น 48คูณ7แล้วส่วนด้วย 4 หน่วยเป็นวัน นั่นหมายความว่า 4 1 4 4 12 เป็น 48 เพราะฉะนั้น 4 คน ใช้เวลา 84 วัน 12 7 เป็น 84 เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้ององูได้เลยนะคะ รู้สึกว่าง่ายขึ้น บ้างไหม แบบว่าง่ายจากเดิมจากที่เราไม่เคยทำ โจทย์แบบนี้ต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ ต้องวิเคราะห์โจทย์ดีๆ เพราะว่าแต่ละข้อ อย่างข้อ 3 เมื่อกี้กับข้อ 4 ก็ไม่ได้มีวิธีทำที่ เหมือนกัน แต่จริงๆคือมันก็คล้ายๆกันแหละ เพียงแต่ว่าต้องอ่านโจทย์ดีๆนะคะ ข้อ 5 ดูช้อยสิ มีจำนวนวันเป็นทศนิยมด้วย เขาบอกว่า หญิง 3 คนทำงานอย่างหนึ่งเสร็จในเวลา 5 วัน แล้วถ้า 4 คนล่ะ ทำงานชิ้นเดิมจะเสร็จในเวลากี่วัน ที่แน่ๆ ตัดข้อคอควายทิ้งได้เลย เพราะว่าไม่มีทางใช้เวลาเท่ากันกับ คน 3 คนได้ถูกไหม เพราะ 4 คนเนี่ยมันมีคนเพิ่มเข้าไป แสดงว่าเวลามันจะต้องน้อยลง นั่นหมายความว่าตัดข้ององูทิ้งไปได้เลยจ้า เหลือ 2 ข้อ 3.75 กับ 4 คืออะไรกันแน่ อ่ะ ก็ลองเทียบเลย 3 คน ใช้เวลา 5 วัน ถ้า 1 คนล่ะ อย่าลืมนะ 1 คนมันน้อยลงจาก 3 คนใช่ปะ เวลาจะต้องเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็น 3 คูณ 5 อ่ะ คราวนี้โจทย์ไม่ได้ถาม 1 คน โจทย์ถามว่าถ้าใช้หญิง 4 คน เพราะฉะนั้นก็ 4 คน ใช้เวลาจาก 1 คนใช้3คูณ5ใช่ปะ 4 คนปุ๊บ แปลว่า มีคนเพิ่มขึ้น เวลาต้องน้อยลง ก็เป็น3คูณ5ส่วน4 3 5 15 15หาร4นะคะ ได้ 3.75 วัน เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้อ กอไก่นะคะ ไม่ลงตัวก็คือไม่ลงตัวไม่เป็นไร เพราะว่าเขาอาจจะทำไม่ถึง 4 วันก็ได้ 3 วันกว่าๆก็ทำเสร็จแล้วอะไรแบบเนี้ย ข้อสุดท้ายวันนี้แบบเบาๆนะคะ แบบสบายๆสมอง บางคนอาจจะบอกว่า ไม่เบาเพราะว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย คือต้องฝึกทำบ่อยๆนะ เรื่องไหนที่เราไม่ชอบเราก็ควรที่จะฝึกทำบ่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่ามันแบบใกล้โค้งสุดท้ายแล้วแบบไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็คือต้องปล่อยแล้วไปเก็บเรื่องที่เรา มั่นใจว่าเราทำได้อ่ะ อันนี้เป็นทริคอ้อมเองนะ สมมติว่าแต่แบบไม่ได้หมายความว่าอันไหนไม่ได้คือทิ้งเลยนะ ไม่ใช่นะ คือสมมติว่าอ่ะก่อนสอบอีก 2-3 วันอย่างเงี้ย เรายังมีเวลาใช่ป่ะ แต่วันสุดท้ายแล้วอ่ะมันทำไม่ได้จริงๆก็คือปล่อย จะได้ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านเรื่องนั้น ก็คือปล่อยไปเลย แต่ไอ้เรื่องที่เราทำได้ก็คือทบทวนเยอะๆเพื่อที่จะได้เก็บคะแนนนะคะ อ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าในการทำขนมหม้อแกง1ถาดจะต้องใช้กะทิ 3.5 ถ้วยกับแป้ง 4 ถ้วย ถ้าใช้แป้งทั้งสิ้น 13 ถ้วย จะต้องใช้กะทิกี่ถ้วย โจทย์งงไปอีก อ่ะ เอาใหม่ ข้อเนี้ยเขาให้กะทิมา1รอบ รอบเดียวเลยนะ 3.5 ถ้วย แล้วก็ให้แป้ง 4 ถ้วย แล้วก็ถามใหม่ว่าถ้าใช้แป้ง 13 ถ้วยล่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเทียบแบบนี้ แป้ง 4 ถ้วย กะทิเมื่อกี้เขียนผิดนะ แป้ง4ถ้วย กะทิ 3.5 ถ้วย เพราะฉะนั้นบัญญัติไตรยางศ์มี3ขั้นตอนถูกไหม นั่นหมายความว่าถ้าแป้ง1ถ้วย ก็จะต้องใช้กะทิ 3.5 แล้วหารด้วย4ถ้วย คือมันจะแตกต่างกับคนสังเกตปะ ถ้าคนจำนวนน้อยลงอ่ะ มันจะเอาไปคูณ แต่พวกสิ่งของพวกนี้ราคาขายมันจะเอาไปหาร มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเตือนตัวเองดีๆนะ ไอ้พวกที่บัญญัติไตรยางศ์เรื่องคนอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำตามเรื่องอื่นนะ คนยิ่งน้อยยิ่งต้องใช้เวลาเพิ่มนะคะ คราวนี้แป้ง1ถ้วย กะทิก็ 3.5 หาร4ใช่ปะ ส่วน4เข้าไป แต่โจทย์ไม่ได้ถาม1ถ้วย โจทย์ถามว่า ถ้าแป้ง13ถ้วย จะใช้กะทิ 3.5 ส่วน4คูณ13 ซึ่งมีค่าประมาณ 40.5 ส่วน4 ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ใช่4ไม่ใช่ 40.5 ขอกดเครื่องเลขก่อนนะ วันนี้แบบเบลอไปหมดแล้วนะคะ 3.5 คูณ 13 นะคะ 45.5 ไม่ใช่ 40.5 45.5 ส่วน 4 ไม่ลงตัวแน่ๆ หารจิกกดออกมาปุ๊บได้ 11.375 ถ้วย แต่เนื่องจากว่าคำตอบมันเป็นเศษส่วนใช่ปะ แต่มันเดาได้ เพราะว่า 11 จุดมันก็คือ 11 กว่าๆ ก็ตอบข้อคอควายได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่เนื้อหาบางส่วนเท่านั้นของเรื่องนี้นะ เป็นแบบว่าทบทวนเบื้องต้น แล้วเดี๋ยวอ้อมจะคอยลงคลิปไว้ให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจคณิตศาสตร์ by chayaz กลุ่มแจกข้อสอบต่างๆนานาที่อ้อมทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ บางคนอาจจะดูจบบ้างไม่จบบ้างไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจในเพจของอ้อมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ